สวัสดีค่ะ คลิปนี้ร้านบุญทองพามาชมรีวิวบ้านระเบียงยกสูงสวยๆ ออเดอร์งานสั่งทำจากคุณราวันและครอบครัวนะคะ หลังนี้ทีมงานร้านบุญทองเดินทางมาติดตั้งยกสูงที่อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านรุ่นนี้หน้ากว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ ยาวอยู่ที่ หก เมตรนะคะ ข้างหลังจะมี หนึ่ง ห้องนอน มี หนึ่ง ระเบียงหน้าบ้าน ห้องนอนกว้างที่ สามเมตรห้าสิบ ยาวอยู่ที่ สี่ เมตร และ หนึ่ง ระเบียงหน้าบ้าน กว้างที่ สามเมตรห้าสิบ ยาว สอง เมตรนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหลังคามุงบันได และลูกค้าสั่งต่อเติมชายคาด้านข้างด้วยนะคะ สำหรับงานยกสูงเหมือนในคลิปนี้ วัสดุในการยกสูง ลูกค้าเตรียมไว้รอที่หน้างานได้เลย ทางร้านดำเนินการติดตั้งยกสูงให้ฟรี และสำหรับพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ไม่มีค่าขนส่งเพิ่มเติมเลยนะคะ ออเดอร์บ้านรุ่นนี้เราใช้เวลายกสูงที่หน้างานประมาณ สาม วัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ บ้านสวยๆหลังนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณราวัลและครอบครัวที่มอบความไว้วางใจสร้างบ้านกับร้านบุญทองของเรา และขอบพระคุณสำหรับการดูแลต้อนรับ และอำนวยความสะดวกที่หน้างาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม ที่ลูกค้านำมาดูแลต้อนรับทีมงานช่างของเรา ขอบพระคุณมากๆนะคะ